สวัสดีครับ ผมนิสิต Phuripat JAIDee รหัสนิสิต หกสามหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งแปดเก้าห้า Sec หนึ่งครับ อันนี้บัตรนิสิตนะครับ มาเริ่มเลยนะครับ อันนี้เป็น Present Digital Mini Project หนึ่ง วงจรแบ่งออกเป็น สาม โหมด โดยจะมี Data Input ขนาด สี่ บิต เป็น บี สาม บี สอง บี หนึ่ง บี ศูนย์ แล้วก็ตัวโหมด Selector ขนาด สอง บิต เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม ศูนย์ สาม โหมดก็มีโหมด หนึ่ง เป็น ศูนย์ ศูนย์ ทำหน้าที่ปิดการแสดงผลของ เซเว่น segment สอง โหมด เอ็ม หนึ่ง เอ้ย โหมด ศูนย์ หนึ่ง ทำหน้าที่แสดงเลขนิสิตของตัวเองในหลักที่กำหนดบน เซเว่น segment สาม โหมด หนึ่ง ศูนย์ ทำหน้าที่แสดงค่าของเลขจำนวนในระบบ Two Complement บน เซเว่น segment ขั้นตอนการทำนะครับ หนึ่ง สร้าง Data Input มี สี่ Data Input สี่ ตัว บี สาม บี สอง บี หนึ่ง บี ศูนย์ ใช้ในการแทนค่าในโหมดต่างๆ แล้วก็แยกเป็น สอง เส้น ก็คือเป็น invert เส้นหนึ่ง แล้วก็เส้นหลักเส้นหนึ่ง ขั้นที่สองนะครับ ในการสร้างโหมด ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ให้แสดงบน เซเว่น segment ผมใช้ MUX ครับ ในการต่อค่า ให้มันเป็นกำหนดเป็นโหมด ศูนย์ ศูนย์ โหมด ศูนย์ หนึ่ง หรือโหมด หนึ่ง ศูนย์ แล้วต่อมานะครับ ในโหมด ศูนย์ หนึ่ง จะใช้การเขียน K-map เขียนเป็นหลัก แล้วก็หาในรูปแบบ minimal sum minimal sum ออกมา แล้วก็จะได้ต่อเข้า เซเว่น segment ก็คือเรียงรหัสนิสิตผมก็คือ หก สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง แปด เก้า ห้า แล้วก็เรียงออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ <coughs> แล้วเราก็เอาค่ามาเข้าตาราง K-map แล้วก็จะได้ออกมาว่าผลมันเป็นยังไง แล้วเราก็เอานี้ไปต่อครับ เราก็ต่อสายไฟออกมาก่อน แล้วเราก็ต่อ invert อืม แล้วเราก็ต่อสายไปเชื่อมครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เราลากสายไฟลงมายาวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้ลองเขียนดู แล้วก็ต่อมานะครับ ก็ลองแทนค่า เอ หนึ่ง ลงไปดู ก็คือเป็น บี หนึ่ง บวกกับ บี ศูนย์ บวกก็คือใช้ OR gate ไว้ตรงนี้ แล้วก็ปรับค่า input เป็น สอง A ก็คือ บี หนึ่ง บวกกับ บี ศูนย์ ก็ลากเข้าไปใส่เลย อันนี้คือ บี หนึ่ง อันนี้คือ บี ศูนย์ มาเรียงตามนี้นะครับ บี สาม บี สอง บี หนึ่ง บี ศูนย์ แล้วอันนี้ก็จะเป็น output A ของเรา แล้วเราก็ทำ B ต่อครับ B ก็จะเป็น บี หนึ่ง บี ศูนย์ บวก บี สาม บี หนึ่ง prime บวก บี สอง บี หนึ่ง prime บวก บี สาม prime บี สอง prime บี หนึ่ง อืม มันมี dot กันก่อนแล้วก็ต้องใช้ AND gate นะครับ อืมเดี๋ยวผมจะลองต่อให้ดูแค่สามอันนะครับ อุ้ย อันนี้เกิน ตัวแรกคือ บี หนึ่ง dot บี ศูนย์ ก็คือ บี หนึ่ง กับ บี ศูนย์ ตัวสองเป็น บี สาม กับ บี หนึ่ง prime บี สาม หนึ่ง prime ต่อไปก็เป็น บี สอง บวก บี หนึ่ง prime บี สอง บี หนึ่ง prime แล้วอันนี้ก็จะเป็น บี สาม prime บี สอง prime บี หนึ่ง สาม prime สอง prime แล้วก็ บี หนึ่ง แล้วทั้งหมดก็คือเอามาบวกกัน ก็ใช้ OR gate ที่มี input เป็น สี่ แล้วเราก็จะได้ B ออกมาครับ แล้วเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ทุกตัว A B C D E F แล้วก็ G ครับ มันก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้ อันนี้คือ A B C D เหมือนกับ A ก็คือลัดละทิ้งไปได้เลยครับ แล้วพอจะไปเชื่อมสายที่มีตัว D ก็คือลากจากตัว A ไปเลย E F แล้วก็ G ครับ ต่อมาโหมด หนึ่งศูนย์ ก็คือจะทำเช่นทำคล้ายๆกับ ศูนย์หนึ่ง ครับ โดยการเขียน K-map ออกมาในรูป minimal sum แต่ในโหมดเนี้ยมันเป็น two complement มันจะต้องมันไม่ต้องใส่ don't care เข้าไปครับ มันใช้ทุกตัวเลย แล้วก็ดูออกมาว่า seven segment seven segment ตัวไหนติดตัวไหนดับบ้าง ก็จะเป็น ศูนย์ display ออกมาที่มันจะโชว์ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ลบแปด ลบเจ็ด ลบหก ลบห้า ลบสี่ ลบสาม ลบสอง ลบหนึ่ง แล้วก็ตัวไหนไฟติดก็ติดหนึ่งไว้ ตัวไหนไฟดับก็คือติดศูนย์ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เอา A มาเขียน K-map ก็ได้ออกมาเป็นเท่านี้ B มาเขียน K-map ออกมาเท่านี้ เดี๋ยวผมลองเขียนให้ดูนะครับ เมื่อกี้ A คือ A สอง ก็คือ B สอง prime บวก B หนึ่ง บวก B ศูนย์ คูณอยู่กับ B สาม บวก B สอง บวก B หนึ่ง บวก B ศูนย์ prime แล้วก็คูณอยู่กับ B สาม prime บวก B สอง prime บวก B หนึ่ง prime บวก B ศูนย์ prime โอเคครับ มา บวกกันเราก็ต้องใช้ OR gate ที่มี input มี input สาม หนึ่งตัว input สี่ complement แล้วก็ input สี่ สองตัว แล้วเราก็ลากเลยครับ เข้าไปหาสายนี้ ตัวแรกคือ B สอง prime บวก B หนึ่ง บวก B ศูนย์ B สอง prime อุ๊ย B หนึ่ง B ศูนย์ ตัวต่อมา B สาม B สอง B หนึ่ง B ศูนย์ prime B สาม B สอง B หนึ่ง แล้วก็ B ศูนย์ prime ตัวสุดท้ายเป็น B สาม prime B สอง prime B หนึ่ง prime แล้วก็ B ศูนย์ prime ครับ อุ๊ย สาม prime สอง prime หนึ่ง prime แล้วก็ บี ศูนย์ แล้วทั้งสามตัวคือมัน dot กันอยู่ ก็ใช้ AND gate ที่มี input เป็นสาม แล้วเราก็จะได้ เอ สอง มาครับ ขอยืดสายไฟแป๊บนึงนะครับ มาแล้วก็ลองทำ B แล้วกัน B ก็จะเป็น บี สาม prime บวก บี สอง บวก บี หนึ่ง prime dot อยู่กับ บี สาม บวก บี สอง prime บวก บี หนึ่ง บวก บี ศูนย์ prime dot อยู่กับ บี สาม บวก บี สอง prime บวก บี หนึ่ง prime บวก บี ศูนย์ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ โอ้ยยืดสายไฟกัน แล้วบวกกันก็ใช้ OR gate ขนาด สาม บิต หนึ่งตัว แล้วก็ขนาด สี่ บิต อีกสองตัว แล้วก็ลากเหมือนเดิมเลยครับ เข้าไป บี สาม prime บี สอง แล้วก็ บี หนึ่ง prime อันนี้เป็น บี สาม บี สอง prime บี หนึ่ง บี ศูนย์ prime บี สาม สอง prime บี หนึ่ง ศูนย์ prime ตัวสุดท้าย บี สาม บี สอง prime บี หนึ่ง prime บี ศูนย์ บี สาม บี สอง prime บี หนึ่ง prime แล้วก็ บี ศูนย์ แล้วทั้งสามตัว dot กันก็ใช้ AND gate เหมือนเดิม ที่มี input เป็นสาม ปึ๊บ แล้วเราก็จะได้ A สอง บี สอง ออกมาครับ เรียบร้อย แล้วเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ เอ สอง บี สอง ซี สอง ก็คือแทนค่าตามนี้เลย ตามนี้ ตามนี้ ตามนี้เลย แล้วพอเราก็จะได้วงจรออกมาเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้คือ เอ็ม ศูนย์ เอ็ม หนึ่ง เต็มรูปครับ ก็คือแทนค่าเมื่อกี้เข้าไปเป็น A B C D เท่ากับ A เหมือนกันตัดทิ้งได้เลย E F แล้วก็ G โหมด เอ็ม หนึ่งศูนย์ ก็คือตัวสองที่ทำไปเมื่อกี้ ตามนี้ครับ แล้วก็เต็มรูป เอ สอง บี สอง ซี สอง ดี สอง อี สอง เอฟ สอง จี สอง แล้วเมื่อเราทำครบทุกอย่างแล้วครับ เราก็ต้องทำตัว mux แหละ ตัวปรับโหมดว่าจะเป็น ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ตัว mux เราก็แค่ multiplexer อืม นี่ครับ อันนี้ก็คือต่อวงจรแบบเสร็จเรียบร้อยตามที่ผมถ่ายรูปเมื่อกี้ก็คือ A B C D เหมือนกับ A E F แล้วก็ G แล้วตรงนี้คือ เอ สอง เอาไว้ทำโหมดสอง เอ สอง บี สอง ซี สอง ดี สอง อี สอง เอฟ สอง แล้วก็ จี สอง แล้วพอเราทำทุกโหมดเสร็จแล้ว แล้วก็เอามาต่อกับ mux โดยที่ไอ้ขาบนสุดขาศูนย์ของ mux เนี่ย ก็ต่อกับศูนย์ ที่มันปรับค่าได้ เอ้ย ต่อเป็นศูนย์ไปเลย แล้วขาล่างก็คือต่อเป็นอันนี้ไว้ปรับโหมด แล้วอันนี้คือ mux ของตัว A mux ของตัว B mux ของตัว C mux ของตัว D E F G แล้วตัวนี้เป็น mux เอาไว้ใช้สำหรับโหมดหนึ่งศูนย์แทนค่าลบข้างหน้า เป็นบวกเป็นลบ ก็คือตรงนี้ เดี๋ยวลองจะลองรันให้ดูนะครับ เดี๋ยวเปิดตารางก่อน เอาโหมดหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งก่อนแล้วกัน ศูนย์หนึ่ง ถ้าเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งจะต้องรันขึ้นเลขห้า ศูนย์หนึ่งศูนย์แสดงเลขเก้า ศูนย์หนึ่งหนึ่งแสดงเลขแปด เลขแปด อ้อ ลืมปรับโหมดนี้ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลขห้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ เลขเก้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง เลขแปด อันนี้คือโหมดศูนย์หนึ่งครับ แล้วต่อไปโหมดหนึ่งศูนย์ โหมดหนึ่งศูนย์ก็ต้องแสดงตามนี้ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แสดงหนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ แสดงสอง ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง แสดงสาม แล้วไปดูเลขลบมั่งก็คือหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ลบแปด หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งลบเจ็ด นี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ลบแปด หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งลบเจ็ด แล้วศูนย์ศูนย์หนึ่งแสดงหนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งแสดงสาม ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์แสดงเลขสอง แล้วต่อไปก็คือจำนวนอุปกรณ์ที่ผมใช้ทั้งหมดนะครับ ประกอบด้วย AND gate ทั้งหมด สิบเจ็ด ตัว OR gate ยี่สิบห้า ตัว pin หนึ่งบิต สี่ ตัว pin สองบิต หนึ่ง ตัว constant หนึ่ง ตัว not gate สี่ ตัว mux แปด segment สอง ทั้งหมด หกสิบสอง จำนวนครับ นี่ก็คือวงจรรวมทั้งหมดทุกอย่างที่ผมทำ ปัญหาและการแก้ไขนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเขียนโปรแกรมด้วยทั้งหมดด้วยตัวเองเลยครับ มันเลยต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจค่อนข้างนานครับ ลองผิดลองถูกไปครับ ปัญหาต่อมาคือ ตอนแรกผมเขียนสายไฟแบบเพียวๆเลยครับ เป็นเส้นอย่างนี้เลย แล้วพอทำไปทำมาก็เริ่มสับสนว่าไอ้เส้นนี้มันคืออะไร ไอ้ตัวนี้มันคืออะไร ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเขียนทุกเส้นไปเลย ตามนี้ครับ พอที่ผมเขียนเส้นไปเรียบร้อยปุ๊บ ผมก็หมดปัญหาเลย เพราะว่ารู้ทันทีว่าเออเส้นนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร ต่อมาไม่มั่นใจว่าคิด K-map ถูกหรือเปล่า อันนี้ก็คือค่อนข้างสำคัญนะ ถ้าผิดปุ๊บมันก็จะผิดยาวเลย ผมก็เลยใช้โปรแกรมเสริมในการคิด K-map เพื่อลดโอกาสผิด ก็คือมันไม่มีทางผิดเลยครับ ถ้าผมไม่ต่อผิด แล้วต่อไปคือการเรียงวงจรทำให้งง แก้ไขก็คือต้องทำบ่อยๆครับ ทำไปให้มันเสร็จแล้วค่อยเรียงก็ได้ ทำแบ่งเป็นส่วนๆแล้วก็ค่อยทำค่อยส่งก็ได้ โอเคครับ มินิโปรเจกต์หนึ่งขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ